ดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีมิถุน ชาวราศีตุล และก็ชาวราศีกุม ในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุลมกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนเมษายนนี้นั่นเองและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณนั่นเองครับ สำหรับการงานของชาวราศีธาตุลมในเดือนเมษายนนี้ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวแต่นั่นแหละครับกว่าที่คุณจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นั้นคุณต้องมีการต่อสู้ฝ่าฟันนะครับแล้วก็มีความเหนื่อยยากก่อนเรียกได้ว่าไพ่ใบนี้สื่อถึงในลักษณะของการต่อสู้ฝ่าฟันและก็สุดท้ายคุณก็จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตเป็นที่ยอมรับในเรื่องราวของธุรกิจการงานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้นั้นนะครับอาจจะเป็นเรื่องราวของอุปสรรคขึ้นเกิดขึ้นหน่อยนึงทำให้คุณจะต้องดูเหนื่อยเหนื่อยยากยากสักนิดนึงแต่สุดท้ายไม่ต้องห่วงหรอกครับปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆท้ายที่สุดแล้วคุณก็สามารถแก้ไขและก็ผ่านมันไปจนได้จากการต่อสู้ฝ่าฟันของตัวคุณนั่นเองและสุดท้ายแล้วคุณก็จะเป็นที่ยอมรับและก็จะเป็นที่นับถือนะครับคุณจะมีความโดดเด่นกันเลยทีเดียวจากการงานของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงในลักษณะของการงานที่มีความสำเร็จเกิดขึ้นใครคาดหวังเกี่ยวกับการงานที่ต้องการตำแหน่งคุณก็จะสำเร็จได้ตามเป้าหมายใครคาดหวังเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการงานคุณก็จะสามารถสำเร็จได้เข้าตากรรมการได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นด้านการงานของคุณในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุลมนั้นนับว่าเป็นการงานที่ดีและก็มีความลงตัวเกิดขึ้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าจากองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้นั้นนะครับมันอาจจะมีเรื่องราวทั้งดีและก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับในเดือนนี้เรียกได้ว่าคุณอาจจะต้องเจอสถานการณ์ที่อึดอัดและก็กดดันเกี่ยวกับสถานการณ์ทางด้านการเงินก่อนคุณจะต้องพบเจอเกี่ยวกับแรงกดดันที่ปรากฏขึ้นมาทำให้คุณเองรู้สึกอึดอัดและก็ทุกข์ใจเกี่ยวกับการที่คุณจะต้องมีความเครียดนะครับเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าการเงินอาจจะทำให้คุณเองผิดเป้าหมายหรือไม่ได้ตามเป้าเกิดขึ้นได้ก่อนนะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับทุกๆสิ่งที่ทุกอย่างที่คุณเองรู้สึกตระหนกนะครับหรือตกใจหรือวิตกกังวลไปก่อนหน้านั้นเกี่ยวกับสถานการณ์ทางด้านการเงินหรือมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้รับโชคช่วยเกิดขึ้นมีความเป็นโชคดีเกิดขึ้นท้ายที่สุดคุณก็จะสามารถฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆไปจนได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าด้านการเงินของคุณนะครับอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าไม่ค่อยสู้ดีนักแต่ท้ายที่สุดแล้วจะมีทางออกเกิดขึ้นให้กับคุณท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะสามารถเจอเส้นทางที่จะทำให้คุณเองมีโชคเกิดขึ้นได้และทำให้คุณเองสามารถหลุดพ้นจากภาวะปัญหาการตึงเครียดหรืออิทธิพลที่คุณเองรู้สึกว่าเป็นประเด็นอยู่นะครับสุดท้ายก็จะได้รับการแก้ไขทำให้คุณเองครับสามารถคลี่คลายกับสถานการณ์ด้านการเงินที่แย่ๆไปจนได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินของคุณในเดือนนี้นั้นจะเป็นลักษณะของการเงินที่จะต้องเกิดขึ้นกับความทุกข์ก่อนแต่ท้ายที่สุดการแก้ปัญหาเกิดขึ้นก็ปรากฏขึ้นมาและสุดท้ายก็แก้ไขได้ไปจนได้ลุล่วงไปจนได้ทำให้คุณเองสามารถมีความสำเร็จกับในการเงินที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง สำหรับความรักของชาวราศีธาตุลมในเดือนเมษายนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้ถือได้ว่าเป็นจุดที่ดีกันเลยทีเดียวครับที่คุณเองจะสามารถมีความสำเร็จทางด้านความรักได้อยู่ไพ่ใบนี้สื่อถึงในลักษณะของเป้าหมายของคุณกำลังก้าวเข้าไปสู่ในจุดที่คุณกำลังจะเตรียมสำเร็จได้แล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่โสดอยู่นะครับก็ถือว่าคุณกำลังก้าวเข้าไปสู่ในเส้นทางที่คุณจะได้พบเจอกับโอกาสดีๆที่จะทำให้คุณเองสละโสดกับเขาได้แล้วนั่นเองเช่นเดียวกันครับไพ่ใบที่สองเป็นลักษณะของการ confirm ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่จะสามารถสำเร็จได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นถ้าเกิดคุณหวังในเรื่องของความรักคุณก็จะสามารถสุขสมหวังได้ตามเป้าหมายได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคนที่โสดอยู่ก็จะสามารถมีรักที่คุณคาดหวังได้แล้วนั่นเองครับสำหรับในเดือนนี้เพราะฉะนั้นจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณนั่นเองเกี่ยวกับความรักส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าจะเป็นความรักที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตขึ้นได้มากกว่าเดิมหรือความรักของคุณนั้นจะมีการลงตัวและก็มีรูปแบบของการเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นหรือคุณอาจจะได้ของฝันของฝากจากคู่ครองของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าเรื่องความรักของชาวราศีธาตุลมสำหรับในเดือนเมษายนนี้นับว่าเป็นความรักที่ดีกันเลยทีเดียวนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมในเดือนเมษายนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีของคุณกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานของคุณนะครับที่จะมีโอกาสที่ดีๆรอคอยคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินของคุณนะครับถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาแต่สุดท้ายก็ผ่านไปจนได้หรือรวมถึงในเรื่องของความรักของคุณที่คนโสดก็จะมีโอกาสเรื่องราวดีๆเข้ามาคนมีคู่อยู่แล้วก็จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตขึ้นได้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวของชีวิตของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้นับได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นนั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ